เปลี่ยนระบบน้ำ toyota Altis ครับ เปลี่ยนหม้อน้ำน้ำหม้อน้ำ ใส่น้ำยาใหม่ทุกครั้งครับ เปลี่ยนปั๊มน้ำมันยังไม่เสียหรอกเปลี่ยนตามอายุครับ กันไว้ก่อน หม้อน้ำแบตเตอรี่ใหม่ โอเค เหลือน้ำมันเครื่องครับ หัวเทียนเปลี่ยนแล้ว คอยเปลี่ยนแล้ว4ตัว4หัวเลยล่อไป10,000หัวเทียนเปลี่ยนแล้วคอยเปลี่ยนแล้ว อันนี้เปลี่ยนแล้ว เหลือน้ำมันเกียร์ออโต้กับน้ำมันเครื่องครับวันนี้เปลี่ยนระบบน้ำก่อนเดี๋ยวเดือนหน้าค่อยเปลี่ยนเท่านั้น น้ำหม้อน้ำ ทุกครั้ง toyota Altis ครับสีดำ ว้าว โอ้วันนี้บรรยากาศดีๆอยู่หน้าบ้าน เอาต่อไปถึงคิวออปตราครับ อันนี้คอยหน่อยพี่เกม ระบบน้ำ toyota Altis